เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นและวันนี้เราก็อยู่กับ Identity V วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นโจ๊กเกอร์ให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะแต่จะเป็นการเล่นโจ๊กเกอร์ที่เลือกด่านใหญ่สามด่านที่ผมคิดว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยเล่นได้ดีที่สุดนะคือด้วยความที่ด่านใหญ่เนี่ยบางตัวละครที่เป็นตัวเดินอ่ะมันก็อาจจะเล่นยากไงแต่พอมาเป็นโจ๊กเกอร์อ่ะด่านใหญ่อ่ะมันกลับได้เปรียบครับเพราะว่าในมุมมองของผมเนี่ยพอมันด่านใหญ่อ่ะจุดรอบบนไม้อ่ะมันจะสั้นครับแล้วด้วยความที่โจ๊กเกอร์มันเป็นตัวละครที่มันความเร็วสูงอ่ะรอบบนไม้ที่มันเล็กๆอ่ะมันก็สามารถทำให้เราแบบเล่นได้ง่ายนึกออกไหมแล้ววันนี้ผมก็จะมาจัดสามด่านใหญ่ที่ผมคิดว่าเล่นโจ๊กเกอร์ได้ดีที่สุดนะจะมีด่านไหนกันบ้างผมจะยังไม่บอกเลยกันเดี๋ยวเราต้องรอเข้าไปดูในคลิปกันดีกว่านะก่อนที่จะไปเริ่มคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกมสำหรับก็จีช็อปด้วยนะครับเติมไวเติมถูกแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะและสำหรับใครที่อยากเติมเกมก็อย่าลืมบอกกับทางร้านด้วยว่ามาจากช่องเด็กแว่นนะเขาก็จะมีราคาพิเศษให้เลยซึ่งราคาพิเศษเนี่ยก็อยู่ที่หน้าจอน้องๆแล้วนะโอเคฝากด้วยนะครับสำหรับก็จีช็อปนะทุกคนแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่ามาครับผมในเกมแรกเราก็อยู่กันในด่านสวนสนุกทานแสงจันทร์นะครับลุยเลย วันนี้มีคน เฮ้ย เรียกเด็กเลย แล้วเจอเป็นแม็กก่อนเลยเหรอ ไม่ค่อยดีนะผมไม่รู้ว่าตอนแรกผมนึกว่าบาร์เทนเดอร์อ่ะ คือแบบบางตัวนี่ skin มันทำให้หลงหลงลืมลืมนะเรียกตัวปะล่ะ ฮะ สองตัวแล้ว ได้ skill ฟรีด้วยโอเคสวยดี ไม้แผ่นหน้าต้องพังนะ อันนี้ถือว่าไม้ safe มาก แล้วผมยัดไม้ใส่ด้วยผมไม่สนไง โอเค อย่างที่ผมบอกอะด่านพวกนี้โหดมากโจ๊กเกอร์อะ จริงๆเนี่ยแค่เดินไล่มันก็ถึงตัวแล้วนะ ยังไม่รวมกับตอนมี skill เราไล่แม็กคนเดียวได้ skill เต็มเลยครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเหมือนจะมีคนอยู่ในบ้านใหญ่ด้วยนะ ขอลาดตระเวนหน่อย สำรวจหน่อยเขาอยู่ตรงนู้นว่ะ ไม่ไฟวิวด้วย ไม่ไฟวิวด้วย นอนต่อครับบาร์เทนเดอร์แล้วไง อีกห้าวินาทีผมมี blink ด้วยตอนนี้รอ skill ครับ แต่ผมจะเล่นท่ายากด้วยผมบอกแค่นั้นแหละ
ว้าว
ไปกันต่อ แต่ถ้าเมื่อกี้เขาพับแผ่นไม้เร็วอะ ถ้ายากคือจบเลยนะ คือมันจะไปล็อกไม้ชัวร์แน่ๆ แต่ก็ยังโชคดีไปนะเพราะเขาคงคาดไม่ถึงหรอก ตัวเรายังไม่ถึงเขาเลยเขาจะพับไม้ก่อนไปเลยก็ safe เกิน บาร์เทนเดอร์ลุกเองมาแล้วในวันนี้ ดื่มแอลกอฮอล์ฮิวมาแล้วแหละ ไม่รู้ว่าใครจะเป็นคนมาช่วยแต่จะเป็น forward หรือเปล่าไม่แน่ใจ มาแล้วเสียงหือหอกหอกเสียงมันแบบ เร้าใจเหลือเกิน forward เวลาพุ่งเนี่ยแล้วหลอกลายมาครับโอ้โหโดนหลอกเต็มเต็ม โอเคไอ้ forward นี่ต้องรอปวดแน่ๆ ผมจะใส่จรวดรอนะเพราะยังไงแม็กก็ล้มอยู่ละ forward มันต้อง standby รอครับ โอเค นึกว่าจะกดไฟวิวอ่านหน้าต่างแต่ไม่นะอย่างนี้เราก็ได้ forward ต่อเลยครับ บาร์เทนเดอร์ยังอยู่แถวนี้นะ ตอนนี้เครื่องฟรีครับลูก้าไหลเครื่องมาก แต่ก็อย่างที่ผมบอกแหละทุกคนคือเอาจริงอะ ต่อให้ตัวที่มันแบบว่าซ่อมเครื่องโหดๆอะ แต่ถ้าเกมไวอะมันก็ลำบากเว้ย โอเค เครื่องในบ้านใหญ่สั่นอยู่ใกล้เรามีคนด้วยนะ มาแล้ว แต่แต่แต่รอก่อนแต่รอก่อนอันดับแรกอายังยังไม่แตะ อุ้ยยังดีที่ตีโดน forward เฮ้ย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 เร็วไปเอ้า <laughs> ตัดหน้าตัดหน้าหรอ ปาดหน้านะอันนี้ เร็วไป forward น้อง รถมันก็แรงเกิน เหลืออีกก๊อกหนึ่งป่ะไฟวิว เคลียร์หมดแล้ว เนี่ยครับ ด่านโล่งๆอย่างเงี้ย รอบไม้แบบว่าไม่ยาวมาก ผมว่าตัวละครเราได้เปรียบมากๆเลยนะ อย่างที่บอกแหละ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในสามด่านที่โจ๊กเกอร์โหดๆนะสำหรับผมตั้งแต่เล่นมาเนี่ยตอนนี้ปล่อยบาร์เทนเดอร์นอนไปเลยครับ สองเครื่องนั้นสั่นแสดงว่า โอเค ค่อนข้างชัดเจนนะว่าลูก้าปล่อยละ ก็แกต้องหาให้เจอ หรือไม่ก็ถ้ามาช่วยก็ยินดีแต่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะหาคนเจอนะ มันหาไม่หาตัวไม่ยากหรอก เอาจริงอะเฮ้ยเอฟเฟกต์อะไรวะเนี่ย โอ้โห เอฟเฟกต์ไอ้ skill ลูก้านี่แบบ ล่อผมหลอนเลยมองทางไม่เห็นน่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้รูปหูมันขึ้น แสดงว่าสวนทางเราไปแน่เลยวะ แล้วผมเจอเป็นตัวเลย อ้าว รถใหญ่เกินน้องๆ รถใหญ่เกิน ตัดได้ บิงไม่ใช่ บิงแบบว่าติด เฮ้ยท่ออยู่ข้างหน้าด้วย ไม่ได้การละ ลูก้า เนี่ยเห็นปะพอรอบไม้มันสั้นอ่ะ เราแค่แบบหลอกจังหวะเดียวอ่ะ แค่นั้นพอเลย บอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะ แบบว่ามันห้าสิบห้าสิบอ่ะ คือถ้าเซอร์เขารู้เยอะเขาก็จะแบบไม่กระโดดข้ามก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็มีประมาณนี้นะสำหรับเกมแรก เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมที่สองกันต่อเลยดีกว่านะ อุ้ยเริ่มเจอพวกแรงแบบสูงๆนะเนี่ย มาครับผมในเกมที่สองเราก็อยู่กันในด่านชาน่าทาวนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งด่านที่โจ๊กเกอร์เล่นออกมาได้ดีมากๆเลยนะ แต่ว่า เติมฝั่งนู้นเนี่ยเขาเลือกตัวมาโหดเหมือนกันอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้เราจะรอดหรือเปล่านะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจซะด้วยเดมีแต่ตัวโหดๆ ตรงนี้มีคนครับ เป็นคาวบอยคนแรกผมว่าดีนะ อยากจะหลวดรอเลยดีกว่า โอเค รอบ รอบนี้ผมว่าต้องพังไม้ก่อน มันมีหน้าต่าง อ้าวพับไม้ว้าว โลกนะ ไอ้นี่โลกนะ โอเค สองแผ่นไม้นี้ โอเคเลยครับ เรียกไม้ได้เยอะมากโจ๊กเกอร์อ่ะ คือด้วยความที่ตัวละครมันเสียเปรียบกับแผ่นไม้ไง แบบว่าพอไม้ปุ๊บจรวดมันก็หยุดอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะ แต่ในทางกลับกันอ่ะ ถ้ามันเป็นรอบไม้ที่มันสั้นๆอ่ะ โจ๊กเกอร์มันสามารถโยกได้เหมือนที่ผมทำเมื่อกี้แหละ แล้วเซอร์เขาก็หลอนเลยไง โลกยิงเลยปะล่ะ นางแคทเธอรีน ยิงมาสิ เฮ้ย โอ้โห มาช่วยสองเลยเหรอ โอ้โห สาวๆลุมล้อมเกิน ดักหน้ามาเลยครับ ผมรู้ว่ามันเป็นตัววาร์ปอะ เฮ้ย ฮะ มัน เดี๋ยวนะ คือมันโดดข้ามแผ่นไม้ มันโดดข้ามหน้าต่างมาแล้วมันก็ไม่ได้เดินหรอ โอ้ เหลือเชื่อเลย ใครจะไปคิด ใครมันจะไปคิดอย่างนั้น เอ้า กระโดดมาถีบหน้าผมเฉย ไอ้นี่มึน ไอ้นี่มึนมาก อันนี้ค่อนข้างมึนแล้วนะ เฮ้ย จิตรกร แย่แล้วว่ะ อีกหนึ่งตัวที่ผมไม่ชอบเลยตัวเนี้ย พอๆกับพวกตัว support ทั่วไปแบบ forward cowboy อะไรเงี้ย ก็ไม่ได้มองนะ ไม่ได้อยากรู้หรอก น่าจะวางรูปตอนช่วยละ อ่าเสียไฟวิวด้วยสวย เอาคาวบอยให้ออกจากเกมก่อนนะเป็นสุดท้ายแล้ว สี่วินาที มีอะไรเล่นอีกไหม ไฟวิว ก๊อกท้าย มีประตูวัด นักบวชยังไงล่ะ เรียบร้อย จี จี เลย โอ้โห เอาไปอีกหนึ่งชุด โอ้โห โดนยับ เอาฉันออกไปเถอะ ไม่เป็นไรครับ เราจะรู้ตำแหน่งอยู่แล้วนะ ด้วยความเป็นสไมลี่ครับ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของนี้ อยู่นิดสอง แกไม่รอดแน่ ผมบอกแค่นั้นแหละ ก็แค่ยื้อเวลาออกไปนิดนึง แต่ว่า สุดท้ายแล้วก็ล้มครับ ผมมาถึงที่แล้ว Delivery เร็วยิ่งกว่า Thunder อีก ผมบอกแค่นั้นแหละ โอเค เมื่อกี้ตรงนั้นสองนะ แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่ง ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว ข้างหน้าเลย แต่เครื่องอยู่น่ะ น่าจะเป็นนักบวช โห อ้าว พังให้ด้วย ไม่เป็นไร เจ็บไม่เป็นไรครับ เขาฮิ้วกันอยู่ อย่างน้อยก็คุ้มที่เราได้เขาเจ็บนะ ผมไม่รู้ว่าประตูว้าร์ปเขาจะเหลือกี่อัน แต่ก็ น่าจะใกล้ได้ที่แล้วล่ะ ล้มซะน้อง ปวดเหมือนกันนะ ผมก็เป็นแค่ Smileyface ตัวเดินดีกินข้าวแกงไหมล่ะ ต้องทำไงขนาดนี้ด้วย โอเค นักบินยิงปืนใส่เราไปแล้วนะ ตอนนี้ไม่เหลือละ จิตรกรน่าจะเป็นคนมาช่วยหรือเปล่า โอ้ มาช่วยสองเลยเหรอ จังหวะนี้เอาฟอร์ชัวร์มากนะ เขาคงแบบว่า กลัวพลาดแหละ แต่มาช่วยสองอย่างนี้นี่ เครื่องไม่ได้เดินนะ มีไฟวิวหรือเปล่าหมอนี่ โอเค เอามากลางแมปเลย จะได้ดูหน่อยว่าใครมาไม่มา นักบินน่ะไม่น่ามาแล้ว แต่ถ้าเป็นจิตรกรมาช่วยก็ค่อนข้างปวดอยู่ ผมไม่ค่อยอยากใช้จรวดอ่ะ คือถ้าโดนรูปภาพมันดึงไปก็คือเสียจรวดอ่ะ ว้ายว้าว เอาไปอีกหนึ่งทีด้วย โอเคดูลายวิ่งก่อน ยึกยึกแล้วว่าเหมือนจะไม่เอาอะไรแล้วตอนเนี้ย คือเกมมันเสียแล้วไง เธอเหมือนจะไม่เอาอะไรแล้ว ว้ายนั่นไง เฮ้ยวิ่งมาพังไม้ได้ด้วย แล้วค่อยมองรูป สุดยอดปะ โอเค จังหวะนี้เดี๋ยวนะ ผมพยายามมองหานักบินอยู่ไม่รู้นักบินอยู่ไหน อยู่ใกล้ๆครับ ยอมแพ้เลยโหไม่ค่อยมันนะโอเคเกมที่สองก็เก็บสี่เหมือนเดิม ผมบอกแล้วด่านพวกนี้โหดเห็นไหมแต่ละช็อตนี่ผมก็เล่นออกมาได้ดีนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมที่สามกันต่อเลยดีกว่าว่าจะเป็นด่านไหนมาครับผมในเกมที่สามเราก็ได้มาเป็นนครที่ไม่เคยหลับไหลนั่นเองนะ ก็เป็นหนึ่งด่านที่ผมรู้สึกว่า ใหญ่แค่ไหนก็ไม่ขนามือโจ๊กเกอร์นะมาดูกันดีกว่าว่าผมจะทำได้อย่างที่พูดหรือเปล่า เกมนี้ก็มีตัวตึงๆทั้งนั้นเลยนะ แค่ตัวละครก็ตึงแล้วแรงยังตึงอีกด้วยแต่ละคนเนี่ย ผมจะแก้นะเป็นไปแต่ก็ไม่ไปหรอก ผมจะวนมาที่ตรงนี้ก่อน อ๋อแล้ววาร์ปมาให้ ให้ตีเลย เป็นแม็กนะ ผมบอกเขาได้ยินเสียงจรวดปุ๊บคือเขาพับไม้รอเลยว่ะ คนพวกนี้นี่ โอเคสวยไปวิวอัดหน้ามา อะไรอ่ะโอ้ต้องเสียบิงอีก จากที่จะไม่เสียก็ต้องเสีย เมื่อกี้จรวดผมไปไม่ถึงได้ยังไงหืม มันนี่เลย มาแจก skill หน่อย เจอแม็กอีกแล้วตัวยอดทิ้งจริงนะ ใกล้ๆมีคนรอช่วยบอกว่านักบวชแหละโอเคมีนาอิฟนี่หว่า นี่แหน่อ้าวแล้วโดนผมบล็อกไงพับไม้ปะสวยดิ พับไม้หรอ เอาเอาเอา โอ้โหมากันทั้งตำบล มากันทั้งตำบลเพื่อเธอคนเดียว โอ้วับกันยับ วับกันยับเลย แต่เราว้าประตูนักบวชได้นะเพราะว่า ยังไม่ยังไม่หมดอีกเหรอหุ่นอะ มันมันกี่ตัวแล้ววะ ที่จ่ายมานี่ หนึ่งตัวที่ผมตีไปเอาที่ตัวที่สองเหรอ คือก่อนเริ่มเกมมาไม่ได้จ่ายไว้ จุดแบบทำเครื่องเหรอหรือว่าเป็นตัวนั้นวะ ไม่ค่อยมั่นใจนะช่างมันเถอะ คือนักบวชเนี่ยก็เป็นตัวที่ปวดนะคือถ้าแบบเป็นด่านใหญ่ๆอ่ะ แต่ว่าด้วยความที่ เราเอา perk แบบ หาย stun ไวถ้าโดน stun ต่อเนื่องมามันเลยแบบว่า ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ผมก็แค่เอาหน้าจุ่มประตูไปเลยอะไรเงี้ย โอเคตีมาดิ ผมไม่สนผมตัดหมด นอนไปก่อนเพื่อน สามวิสองวิ หนึ่ง แล้วเราก็ได้นักบวชมาเป็นของแถมไง เพราะว่าแม็กออกจากเกมแล้วสวยเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเหยียบอันนี้ก่อน เอ้า หายไปแล้ว บอกเขาช่วยไปเลยครับ โอเค ยังดีที่เราไม่เสียบลิงก์นะตอนแรกผมกะจะจ่ายบลิงก์แล้วแต่ว่า ผมค่อนข้างงกไง คือเรามีตั้งจรวด แบบว่าหัวจรวดอยู่อะ เครื่องน่าจะไหลนะเครื่องกลางเครื่องนึงตอนนี้เหลือประมาณสองเครื่องแล้ว เครื่องกลางมันใกล้ติดเต็มทีแล้ว ไอ้ลูก้าอยู่เครื่องนู้น เออก็ว่าอยู่ โอ้ยยังเหลือพุ่งอีกเหรอ ขอหนึ่งทีก่อนจะโดดปะ โลภอะอยากได้อีกอะ อยากได้อีก อยากได้อีก จะเอาเยอะอะทำไมอะ อืมโดดไปโดดมาดีเลย จะได้ไม่ต้องไอ้นี่เสียเวลา ลูก้ามาหรือเปล่าลูก้า ไม่น่ามาหรอกมั้ง เฮ้ยมาจริง โอ้งี้ก็แผนแตกหมดเลยดิ กะจะอุ้มสองเลยนะแต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ให้ลูก้าเขาเสียเวลามาดึง นักบวชเราจะเกมไปก่อนเราจะไปไล่ลูก้ากัน โอ้โหทำไมอ่ะ ผมว่าผมก็เร็วพอตัวนะ แต่จริงรอบมันใหญ่เกินทุกคนอย่าไปหาฝืนเลย เอาจริงป่ะ เมื่อกี้ไม่ควรนะ สวยดิ สตันเยอะๆ ชอบ ชอบเลย สตันเยอะๆ มันแบบว่า ไอ้นี่ดี สะใจอ่ะ เวลาโดนสตันเยอะๆอ่ะ โอ้โห ไฟวิวสวนเฉย หมดมุกแล้ว หมดมุกแล้ว นาย นายหมดมุกแล้ว เฮ้ย เหนื่อย เป็นนายอีฟเพิ่งติดเครื่องไปแต่ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วตอนนี้ โอเค มอบ โอเค ก็นครที่ไม่เคยหลับไหลนะ เกือบแย่เหมือนกัน แต่ก็ไม่แย่มากหรอก จริงๆมันก็ด่านมันใหญ่อยู่แล้วด้วยอ่ะ รอบบนมันก็อย่างที่เห็นแล้วทุกคน ถ้าเป็นในสุสานอาจจะโหดหน่อย แต่ผมว่าจุดอื่นเฉยๆนะ ก็มีประมาณนี้นะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยละกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ